i think i'm um, like กิกาาสกมมข้าไปเจ้าขอถวายผ้าบูชารอยพระพุทธบาทมหาาตุเจดีย์นักวัดพระพุทธบาทบัวโบกแห่งนี้ข้าไปเจ้าขอประโยชน์ความสุขความเจริญในชีวิตของข้าไปเจ้าในครอบครัวของข้าไปเจา้ามีบทธิดาสามีภรรยาบิดามานาและบทหลานของข้าไปเจา้าจงใด 所以，我们说， Grazie.